สวัสดีครับ วันนี้ครับผมครูมวยครับผม ครูมวยส่วนตัวของพี่นันนะครับ วันนี้เรามีนัดมาเจอกันอีกแล้วกับพี่นัน Channel อ๋อ ไม่ใช่
นันเด็กอุทัย
พี่นันเด็กอุทัยครับผม มาดามฮ่องกงครับ มาดามฮ่องกง
ฝากช่องสุนันเด็กอุทัย
ครับ ฝากช่องพี่สุนันเด็กอุทัยนะครับผม เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆ ให้ดูไปเรื่อยครับ กินเที่ยวกับแฟนครับผม พี่นันมีแฟนเป็นคนต่างชาติครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามพี่นัน Channel ด้วยนะครับผม เราดูกันครับ 4 นาที เล่นมวย ยับไป สี่ ปัง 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 ขึ้น อัพ ดี ตี ชับ ฟันศอก ชับ เย่ หนึ่ง สอง ฮับ ฮับ ขึ้น ฮับ ดี ชับ แทง ชับ สอง ฮึบ ฮึบ ต่อย อัพ โยก ปั๊บ อัพ ฟันศอก ชับ เย่ อะไรครับ ยับ อัพ ฮึบ เนี่ยนะ แข้งขวาจากอุทัย ฮับ ดี อัพ ฟันศอก ฮับ ตีเข่า อัพ แข้งขวาจากอุทัย สองที ฮับ ฮับ สามที ฮับ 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 สี่ที ฮับ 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 อยู่นิ่งๆ ห้าที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ แข็งแรงไว้ครับ ป้องกันโควิด ฟันศอก อัพ นั่น ลดหุ่นไปด้วย เฮ้ย ยับ สองที ฮับ ฮับ สามที ฮับ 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 สี่ที ฮับ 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 ห้าที ฮับ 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 โอเค หนึ่ง สอง ฮับ ฮับ ฟันศอกงัด ฮึบ ศอกงัด ฮึบ ศอกขวา อัพ ศอกซ้าย อัพ ศอกกลับ ปัก จับเข่า ต่อยหมัด อัพ ฟันศอก อัพ ตีเข่า อัพ เหวี่ยง แข้งอุทัย ฮับ ดี แข้งอุทัย ฮับ ตีเข่า ปัก ฟันศอก ปัก ดี สอง สาม สี่ ปัง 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 ฟันศอก ปัก เอ้ย ปัก ดี ฮับ ดี เอาเลย ท้อง ระเบิดท้อง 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 โหดหน่อย โหดหน่อย ครับ อยู่ดีกินดีเกิน อยู่ดีกินดีเกิน โหดหน่อย ไป ฮับ ฟันศอก ฮับ โอ้ย นี่แหละครับผม โหดๆ อย่างนี้แหละครับ พี่นันชอบ โอเคครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับที่ติดตามรับชม ก็ฝากคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับช่องของ
สุนันเด็กอุทัย
สุนันเด็กอุทัยครับผม ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม